สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ มะเดื่อฝรั่งสุกพอดี ลูกโตมากเลย มาแนะนำให้รู้จักกับมะเดื่อฝรั่งอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ต้นนี้ชื่อแบล็คแจ็คค่ะ เจ้าแบล็คแจ็คเนี่ยเวลาผลสุกแล้วก็จะออกสีแดงๆนะคะ นี่ สุกกำลังดีมากเลยค่ะ กิ่งนี้ดกมากเลย กิ่งตอนก็ขายนะคะ ราคาส่งใน Lazada 149 บาทค่ะ แต่ถ้ามาซื้อที่สวนเองนะคะ อยู่ที่บ้านโนนหวาย จันเจ้าเอยรีสอร์ทนะคะ ขายเพียงกิ่งละ 100 บาทเท่านั้นเองค่ะ แวะมากันนะคะ บ้านโนนหวาย อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี จันเจ้าเอยรีสอร์ทค่ะ สวัสดีค่ะ